สวัสดีครับมาพบกับผมช่องอู๊ดพระบ้านกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นเกจิดังเมืองสุพรรณบุรีนะครับ หลวงพ่อขอมนะครับ วัดไผ่โรงวัวนะครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดินยุคต้นของหลวงพ่อขอมนะครับ เป็นพระพุทธโคดมนะครับ พระพุทธโคดมนะครับ เป็นองค์พระมีขนาดใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับพิมพ์หรือเขาเรียกว่าพิมพ์เตารีดนะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ จะเป็น พิมพ์พระพุทธนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ นั่งประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ บนฐานบัวนะครับ ด้านล่างเขียนพระพุทธโคดมนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ องค์นี้เคลือบชะแลกนะครับ มีการเคลือบชะแลกมานะครับ เนี่ยมีร่องรอยการเคลือบชะแลกนะครับ มี มีกระเทาะนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเน้นพุทธคุณครับ พระดีหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านครับ ตามคอนเซปต์ช่องเลยครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็น ยันห้านะครับ เป็นยันห้านะครับ ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ แล้วบรรทัดต่อมาเขียน พุทโธระลึกนะครับพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ วัดโพธารามจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อ่า นี่นะครับ สวยงามนะครับ เคลือบชะแลกสวยงามเลยนะครับ เป็นพิมพ์มีหน้าตานะครับ เป็นพระหลวงพ่อขอมที่จัดสร้างได้สวยหนึ่งรุ่นเลยนะครับ กดชัดนะครับ พระสำหรับพระของหลวงพ่อขอมเนี่ย เอ่อที่ราคาไม่ไม่แรงไม่แพงเท่าไหร่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามีการสร้างจำนวนที่มากนะครับ แล้วก็ไม่มีการ สมัยก่อนนี่ไม่มีการเช่าหานะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำแจกนะครับ ทำแจกให้คนที่กราบเข้าไปกราบไหว้นะครับ ไป เข้าไปพบนะครับ หลวงพ่อจะทำแจกนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระสายสุพรรณบุรีสวยงามเลยนะครับ องค์ใหญ่นะครับ อ่าองค์นี้ผมก็ซื้อมาหลักร้อยเหมือนกันนะครับ สำหรับข้างหน้าผมจะมีวัตถุมงคลชนิดไหนของเกจิท่านใดมาให้ทุกท่านได้รับชม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ